พันเอกนายแพทย์ภาคโลหารชุนนายแพทย์ใหญ่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษได้นำหน่วยรบพิเศษลงพื้นที่เขต 8 ช่วยเหลือและเร่งเคลื่อนย้ายประชาชนที่เป็นผู้ประสบภัยติดค้างอยู่ภายในบ้านระหว่างปฏิบัติภารกิจหมอภาคก็ได้ตรวจรักษาอาการป่วยให้กับเด็กหญิงอายุ 1 ขวบที่ไข้ขึ้นสูงก่อนมอบย้ายกับครอบครัวใช้รักษาอาการต่อไปโดยได้ปฐมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลขณะที่เฮลิคอปเตอร์ MI-17 ได้ลำเลียงอาหารน้ำดื่มเข้าสู่พื้นที่เขต 8 เพื่อนำอาหารให้กับประชาชนที่ยังติดค้างอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะร่วมบริจาคช่วยเหลือน้ำท่วมใต้ค่ะจุฬาเพื่อนพึ่งพาช่อง 7 HD รวมใจฝ่าภัยน้ำท่วมใต้เปิดรับบริจาคเงินเข้าบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเลขที่บัญชี 152-4-87883-0 ธนาคารกรุงเทพสาขาสยามสแควร์หรือสแกน QR Code เพื่อร่วมบริจาค e-donation ผ่านระบบ Mobile Banking ได้ทุกธนาคารและเปิดรับบริจาคสิ่งของที่จุดรับบริจาคสยามสแควร์และจามจุรีสแควร์ค่ะ
ช่อง 7 HD.